การบูชาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยมีอานิสงส์ใหญ่ยังไง ก่อนไปฟังใครที่มีโอกาสได้ไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุแล้วเนี่ย ปลื้มๆ ทบทวนบุญที่เราได้ไปบูชาพระบรมสารีริกธาตุไปพร้อมๆ กันนะ คุณโยม แม้เราจะไม่ได้เกิดร่วมยุคกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่ได้เกิดทันเห็นพระพุทธองค์ แต่การที่เราได้บูชาพระบรมสารีริกธาตุเนี่ย ก็ประหนึ่งว่าเราได้บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อท่านยังมีพระชนมายุหรือพระชนชีพอยู่นะ การที่เราเองเนี่ยได้เคารพเลื่อมใสในสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธองค์ การบูชายิ่งนอกเหนือการปฏิบัติบูชาก็คืออามิสบูชาเนี่ย แม้จะได้บุญไม่เท่าปฏิบัติบูชา แต่ก็สามารถปิดประตูอบาย เปิดประตูสวรรค์ให้ทุกภพทุกชาติในการเกิดมาเนี่ยเวียนอยู่ในสุคติภูมิอย่างเดียวได้เหมือนกันนะ การที่เราเองเนี่ยล่วงมา 2,600 กว่าปี ยังมีสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกับพระพุทธองค์ คือพระบรมสารีริกธาตุ หรือแม้กระทั่งพระอรหันตธาตุทั้งหลายที่ได้มีโอกาสเก็บรักษาไว้อย่างดี แล้วนำมาบูชาในสิ่งที่เลิศที่สุด ประณีตที่สุด ไม่ว่าจะเป็นประทีปโคมไฟดอกไม้ของหอม หรือพวงมาลามาลัยทั้งหลาย ทำการระลึกนึกถึงบูชา ให้เราได้มีบุญกับท่านด้วย ให้เราได้ติดตามสร้างบุญสร้างบารมี ในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนาไปทุกชาติเลย อานิสงส์แม้เพียงแค่เชิญชวนคนมาบูชาเนี่ย ก็ยังปิดประตูอบาย เปิดประตูสวรรค์ได้แล้วนะ ไม่ต้องนับกับการได้มาบูชาด้วยตนเอง ได้มาเห็นก็เป็นบุญตา ได้มาบูชาก็เป็นบุญตัว ติดเนื้อติดตัวกันไปทุกภพทุกชาติ จนกระทั่งเราเข้าถึงพระนิพพานกันทุกคน บุญใหญ่นี้ไม่ได้มีบ่อยๆ เราอาจจะไม่ต้องเดินทางไกลไปที่แดนพุทธภูมิที่ประเทศอินเดีย แต่ก็ได้นำมาตั้งไว้ในใจกลางเมือง เพื่อให้มหาชนที่อาจจะไม่มีเวลาไปทำบุญ ได้มาระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า ได้มาทำการสักการะบูชาพระบรมสารีริกธาตุของพระองค์ ไปเอาบุญกันนะ